ก็ จากที่ไปนะครับจากจังหวัด ข้างหน้า หน้าตลาด นะครับ ตอนนี้ครับถ่ายภาพไว้นะครับเป็นที่ระลึกนะครับครั้งหนึ่งได้เห็นได้พบนะครับชื่นชมพระบารมีของพระองค์ขององค์พระนะครับขององค์พระเลยนะครับกับทางเจ้าวาดนะครับพระศรีโชติปัญโย นะครับทางคณะก็จะเคลื่อนองค์พระต่อไปข้างหน้านะครับซึ่งพี่น้องก็รออยู่ข้างหน้า
ครับผมขอทราบ ความเป็นมาของการแกะพระพุทธรูปครับ
ครับผมนายสถาพัฒน์แนมทองนะครับกำนันตำบลขอนแตกอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับได้ไปร่วมกับพระอาจารย์ศรีโชติปัญโยนะครับและก็พี่น้องสายทานศรัทธาจากพันวันหนึ่งตำบลรับร่ออำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนะครับไปแกะสลักพระประธานไม้นะครับที่จังหวัดชุมพรแล้วก็จะอัญเชิญไปประดิษฐานนะครับที่วัดหนองคูพัฒนาตำบลขอนแตกอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับซึ่งประมาณ ค่าใช้จ่ายนะครับก็หลายบาทหลายสตางค์โดยเฉพาะการแกะสลักนะครับค่าช่างนะครับสี่แสนห้าหมื่นตอนนี้ก็เรารับสายทานศรัทธาจากพี่น้องมาเรื่อยๆนะครับหลายตำบลหลายหมู่บ้านหลายจังหวัดผ่านมาก็ ก็ประมาณค่าใช้จ่ายตรงนี้นะครับเงินทุกบาททุกสตางค์ก็คงจะให้ค่าช่างนะครับ ทั้งหมด สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับหลังจากนั้นเราก็ไปประดิษฐานที่วัดหนองคูพัฒนาเงินส่วนที่เหลือก็ไปสร้างศาลาเพื่อที่จะ ประดิษฐานองค์พระนะครับที่วัดหนองคูพัฒนาตำบลขอนแตกอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องของเรา
ครับขอทราบไม้นี่เป็นไม้แกะทั้งต้นเลยใช่ไหม
ไม้นี้เป็นไม้ทั้งองค์นะครับไม้ต้นเดียวนะครับแกะสลักนะครับทั้งองค์ทั้งต้นนะครับต้นเดียว
เดินทางกี่วันครับเนี่ยจาก
เดินทางจากจังหวัดชุมพรมาสี่วันแล้วนะครับ ซึ่งพี่น้องจากสังขะไปนะครับก็สี่ห้าวันนะครับร่วมวันที่ไปร่วมนะครับพี่น้องที่อยากจะไปร่วมบุญปิดทององค์พระนะครับสิบ สิบเอ็ด ถึงสิบสี่นะครับพฤษภาคมนะครับที่วัดหนองคูพัฒนานะครับ
จากนี้ไปจะผ่านไปไหนต่อครับ
จากนี้ไปก็จะผ่านไปตัวเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับตัวเมืองจังหวัดสุรินทร์ก็พี่น้องอยากไปร่วมก็ติดตามไปนะครับเราจะผ่านไปแล้วก็บอกบุญพี่น้องไปเรื่อยๆนะครับผ่านจังหวัดสุรินทร์นะแล้วก็อำเภอลำดวนอำเภอสังขะถึงวัดหนองคูพัฒนานะครับตำบลขอนแตกอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับ มาร่วมบูชานะครับก็ ใส่ตู้บริจาคได้เลยนะครับใส่ตู้บริจาค นะครับแล้วก็ร่วมปิดทองขอพรจากที่ประมาณทั้งหมดเท่าไหร่นะครับสำหรับองค์พระนะครับค่าช่างที่ท่านได้ นะครับตอนนี้ขบวนรถของเราก็ได้เคลื่อนไปข้างหน้าได้เคลื่อน ฝั่งโน้นนะครับฝั่งขวา นะครับไม่สะดวกอย่างใดคณะกรรมการของเราก็ได้ อานาทีไม่มีไว้คอยไกล เรือเมล์และรถไฟย่อมไปตามกาลเวลาตามที่ท่านพระอาจารย์นำสาย
น้องขัดทองหลวงพ่อขอพรอะไรบ้างครับ
จังหวัด สุรินทร์ของเรานะครับ โดยเฉพาะอำเภอปราสาทนะครับที่นี้ก็ขอ เรียนเชิญนะครับ ร่วม
แต่เรื่องสงบ
ร่วมปิดทองนะครับขอพร วนาภูพัฒนา ตำบลขอนแตกอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับสนใจร่วมบุญนะครับเราจะเปิดโอกาสให้ ร่วมทำบุญปิดทองประดิษฐ์ข้างๆนะครับศูนย์ แปด แปด ศูนย์ แปด แปด สาม หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สาม เจ็ดนะครับติดต่อได้ทุกเมื่อร่วมติดต่อโรงทานพระป่าได้นะครับเราก็จะมีโครงการถึงหน้าบ้านของท่านแล้วนะครับก็ไม่ควรที่จะเสียโอกาสอันดีนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับทำ
ทองครับมาปิดหลวงพ่อขอพรอะไรบ้างครับ
สำหรับพี่น้องที่อยู่ข้างหน้านะครับก็รอรับสายทาน
เป็นไงหลวงพ่อใหญ่ไหม
นะครับอยู่ข้างหน้า
เคยเห็นไหมครับ
ครู่ รถของเราก็จะเลื่อน
แกะไม้ทั้งต้นเลยใช่ไหมนี่
นะครับ ก็เป็นโอกาสของบุญสำหรับพี่น้องของเรานะครับที่จะมาร่วม สร้างนะครับ ยังมีโอกาสนะครับตอนนี้ยังมีโอกาสนะครับเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญสำหรับพี่น้องของเรา